อยากกินหนมจังเลย นะ นั่งนั่ง นั่งลง นั่งลงอ้วน ว้ายอยากกินเว้ย ขนมเนี่ยเฮ้ยนั่งเออนั่งลง อยากกินขนมจังเลย
หยอกกันแห้งแห้ง
<laughs> ยังหยอกกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หยอก หยอกตามมันนี่แน่แบบวันนี้แน่
เล่นต่ำกันสิ
อ้วนๆกระโดดใส่จอย
โดดใส่จอยได้ป่ะล่ะ
โดด
อีวันโดดใส่จอยได้ป่ะ เฮ้ยใครอยากกิน นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เอาให้ อืม โอ้ย ขอมือก่อน นั่งนั่ง เอ๊ะเอ๊ะ ขอมือสวัสดีค่ะก่อนข้างนี้ข้างนี้จอยนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ เอานี้ก่อน อ่ะสวัสดีค่ะขานี้ขานี้ขาขึ้นมาสวัสดีค่ะขาขึ้นมา ข้างนี้ ข้างนี้ก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออ อ่ะจอยดิจอย หนูนั่งเฉยๆอ้วน อ่ะจอย จอย สวัสดีค่ะอยู่นี่ อ้วนนั่งก่อนอ้วนนั่งลงนั่ง จอยจอยสวัสดีค่ะ <laughs> เฮ้ยนั่ง นั่งเดี๋ยวไม่กิน นั่งหนูได้กินละนั่งลงจอยขามา นี่นี่นี่ ขามาสวัสดีค่ะ <laughs> จอยไม่ได้ สวัสดีค่ะก่อน นั่งดีๆอย่านั่งซอย มันจะล้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเค ไม่เป็นเอาอ้วนอ้วน นั่งนั่งโอเคสวัสดีค่ะ ข้างนี้ ข้างนี้ ขอมือขอมือสวัสดีค่ะ ขอมือขอมือข้างนี้เออโอเคโอเค โอ้ยจะเป็นไหมเนี่ย ฮะ จะเป็นไหม เอาใจดิใจ อย่าอ้วนนั่งนั่ง นั่งใจ ใจนี่เอาของสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะโอเคสวัสดีค่ะได้กิน อ้าวอ้วน ขอมือก่อน ขอมือก่อน สวัสดีค่ะ ข้างนี้ก็ได้ ข้างไหน ข้างนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน เอามือมา ยกขึ้น ยกขึ้น ข้างนี้อ่ะ ข้างนี้ สวัสดีค่ะ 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 โอเค อ่ะ ให้กิน
ไม่เป็นหัว
เอ้ยไม่ทันใจหลุดปาก
หัวอาหารบ่ได้
ได้ยัง
รุ่นใดนะ
ปิดวัน